ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมโรงแรมบ้านพาราไดซ์นะที่เราเคยบอกไว้ว่ามีราคาถูกแล้วก็ดูดีนะคะถูกมากเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน รวมน้ำรวมไฟนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อืม
มีห้องเตียงเดี่ยวไหมเตียงเดี่ยว
มีห้องสองห้องนอนมีค่ะมี
นี่ห้อง
ห้องเตียงเดี่ยว
ก็โอเคนะสองร้อยเก้าสิบเก้าก็โอเคนะ โอเคมากเลยแหละ แต่ว่าอยากได้เตียงเดี่ยวมากกว่า
เตียงเดี่ยวอยู่ได้เพราะว่ามีได้อยู่ได้หลายคน
นี่ อันนี้สี่พันห้า
ค่ะ
แต่โอเคนะ
Wow.
แต่ว่าแต่วิววิวมันไม่สวยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร
ใช
Got
่
ten beds.
นะเธอ แล้วคืนละเท่าไหร่แบบนี้
You got
คืนนี้แบบนี้คืนละห้าร้อยค่ะ
two beds. Get one,
อืม แต่ก็โอเคอ่ะ
two,
สามคนสี่คน
อืม
three
ได้ค่ะ
beds.
ว่าเจาะ
ไม่ไปดูอยู่ห้องนู้นฝั่งจะดู
ดูก่อนก็ได้ อ่ะ ขอดูก็ดูละ อ่ะ ดูเลย นี่นี่คือสองเก้าเก้าคืนละสองเก้าเก้าใช่ไหม
ค่ะ
อืม
หนึ่งเดือน
ถ้าเดือนหนึ่งก็สี่พัน
Now you got one.
เดือนสามพัน
สามพัน <laughs> ถูกกว่าที่เขียนอีก โอเค
ใช่
แล้วอันสาม
เพราะว่าอันนั้นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านั้นอันนั้นบวก plus bill เราต้องบวก bill เข้าไปด้วยนะคะไม่ไม่ include the bill
ไม่อ๋ออันนี้คือไม่ include ไม่ไม่ไม่รวมน้ำไฟไม่รวม
ค่ะแต่ถ้าสามพันรวมแล้ว
อันนี้คือรวมแล้วสามพัน
ใช่
ถูกมากเลยดีจังเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้ให้ที่นอนให้อะไรนี้เปิด
ใช่ค่ะ
โอเคเลย โอ้โอเคมากเลยอ่ะสามพันนะแบบนี้นะรวมน้ำรวมไฟแบบนี้อืมไม่สุดยอดเลยดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง
ค่ะ ที วี show
อ่า นี่เดี๋ยวโชว์ห้องที่นี่ไปไปข้างล่างก็จะเป็นร้านขายกาแฟร้านขายอะไรเขาด้วยนะแล้วนี่อีกหลังนึงอีกตึกอีกหลังนึง
Let's go guys โอ้ ทำทุกวันเหมือนกันค่ะความสะอาดแต่ห้องนี้จะเล็กกว่า
เฮ้ยดูดีนะเออเดือนละสามพันรวมไฟแล้ว
เดือนละ ค่ะ
ไฟน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ห้องเล็กแต่ก็โอเคนะสามพันมันก็นะสุดยอดแล้วอะ
อืมลมน้ำไฟคิดว่าหายากแล้วแล้ว
ขายหน้าให้ได้อะ
ได้
นี่เขาเป็น manager ที่นี่เขาเรียนมาจากมาจบจากออสเตรเลียนะจ๊ะสำเนียงดี
Fridge.
เฮ้ยห้องนี้โอเคนะ เท่าไหร่เนี่ย
ห้องนี้สี่พันค่ะ
สี่พันรวมน้ำไฟไหม
ใช่ค่ะรวม
เออ perfect เออดูดีกว่าตรงนู้นนะ แล้วก็
ล็อกประตูโอเค
อืมโอเคเลยแหละ
ขึ้นมาชั้นประมาณนี้กำลังไม่เหนื่อยมากของเด็กๆได้ค่ะ
ขอถ่ายแป๊บหนึ่งนะ สวยมากเลย manager สวยมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อเคสค่ะ
เคทแคท
เคสค่ะ
เคทเคทวินสเลต
อืมใช่
I can use that.
Ooh have you finished? You want me to help?
สี่พันรวมน้ำรวมไฟ perfect มากเลยอะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็ทำเลดีแต่ว่าไม่มีลิฟต์นะแต่ก็มันก็แค่ชั้นชั้นเดียวกี่ชั้นสองชั้นสาม
แล้วก็ทำความสะอาดให้เปลี่ยนผ้าปูเตียงในทุกครั้งอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งโอเคอะมันนี่มันนี่มันชั้นอะไรนะน้องชั้นสาม
ชั้นสามค่ะ
ชั้นสามโอเคอยู่นะเออโอเคอยู่ ตรงนี้มันทำเลดีด้วย
เพราะห้องนี้เป็นห้อง deluxe แต่เมื่อกี้เป็นห้อง standard จะเล็กนิดนึงค่ะ
อ่าอืม โอเคแหละสำหรับคนเดือนรายเดือนนะเนาะแล้วก็มีที่นอนให้ด้วยดี perfect อ่ะ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนให้ทุกอย่างเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง
อืมเพราะว่าพี่
ทำความสะอาด
พี่อยู่พี่อยู่ที่ลาลี โอ้ห้องนี้มันกว้างกว่าหรือเปล่าหรือเท่ากัน
เท่ากันค่ะ
แต่มันดูดีกว่าเมื่อกี้ไหม
คือคือว่าคนละฝั่งนะฝั่งนี้อันนู้นแต่ฝั่งนี้
อืม ไม่ชอบห้องนี้มากกว่า ไม่รู้มันแตกต่างยังไงแต่ว่ารู้มันชอบห้องนี้มากกว่าหรือเปล่า
อาจจะเป็นเป็นเพราะประตูเข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกว่า
อืม ห้องนี้คือสี่พันเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
สี่พันรวมน้ำไฟเลิศเป็นแตนเลิศเมนแตนเธอใครอยากจะมาถ้าวันคืนเป็นคืนก็สองเก้าเก้าใช่ไหมสองร้อยเก้าสิบเก้า
ว้าว เอ่อกลางคืนตอนนี้อยู่สามร้อยสี่สิบแปดค่ะ
อ๋อไอ้สองอ๋อสองเก้าเก้าอยู่ฝั่งนู้น
สองเก้าเก้าเก้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อืม ก็โอเคอะสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบแปด
สามร้อยสี่สิบแปด
สามร้อยสี่สิบแปดก็โอเคนะ เพราะพี่อยู่พาราไดซ์ก็ห้าห้าร้อยกว่า
ใช่เพราะว่าสองร้อยสี่สิบแปดนั้นคือห้อง
อืม
standard แต่อันนี้เป็นห้อง deluxe เราอัพอัปเกรดขึ้นมาให้ค่ะ
อืมดีดีงามเออดีงาม